วันนี้ไป survey ร้านลับเพชรบุรีเออ
เออ นี่คือครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
โอ้ยเกิดมายังไงวะเนี่ยมันจะมีมะลิมะลิเหมือนแบบ
เออหอมดอกไม้ภาพขนมจีนซาวน้ำในหัว
กลิ่นหอมหอม อ่า
เข้าใจว่ามันจะหวานเลยเฮ้ยแต่มันได้นะ
ได้
ของแท้
อืมเขาปรุงไม่ได้แบบจัดจ้านอะไรมากคือให้เราแบบเป็นฐานเป็นฐานให้เรา
เย็นตาโฟแท้ขนมไข่อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
จะเพื่อหวานหวาน
อืมดูดไป
อุ้ยแต่มันหอมน้ำตาลสดขึ้นมาเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
อืม ใช่ผมสั่งสามไอเจนสั่งหนึ่งออกมาสิบสองเข่ง
ยังไงนะ
งงเหมือนกัน ไม่ไหววะเจน ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
เอ็ม เอส Money Speed สินเชื่อวงเงินด่วนถูกกฎหมาย ปลดล็อกวงเงินเต็มด้วยสินเชื่อ เอ็ม เอส Money Speed
นี่ไม่ใช่ survey แต่นี่คือเซเวอร์
วันนี้ไป survey ร้านลับเพชรบุรีเออ
เออ
เพชรบุรีไม่ใช่ถนนแต่เป็นจังหวัด
คือร้านอะไรร้านกินหรือร้าน
ร้านของกินของอร่อยตอนที่เราเคยไปทำที่หัวหินน่ะ ไม่ไหวแล้ว ทีเด็ดอีกแล้ว
ร้องไห้แล้วนะ
คนดูชอบมากที่พี่เผือกแบบทรมานแบบจะอ้วกท้องจะแตกอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ร้านแรกที่เราจะไปข้าวแช่กับร้านขนมจีนซาวน้ำเขาอยู่ติดกันเปิดด้วยกันเป็นแบบดูโอ
ข้าวแช่กินเป็นไหม
ไม่เคยกินเลยพี่เผือก
ว้าย
โอ้ยบูลลี่เกินแค่ไม่เคยกินข้าวแช่
ข้าวแช่มันจะก็คือข้าวที่แช่อยู่ในน้ำเย็น
แต่หนูว่าไม่ค่อยไม่ค่อย get
แล้วกินบะหมี่เย็นไหม
ไม่กินเพราะว่าก็ไม่
ราเมงเย็นอ่า
get กับความเย็นเหมือนกัน
อ่าถ้างั้นมึงนั่งนิ่งๆเดี๋ยวกินเอง
ซึ่งร้านที่เราจะไปเนี่ยเขาอยู่หน้าอนามัยเพชรบุรี
เฮ้ยนี่นี่เราขับแบบว่าเหมือนกับเราอ้อมมั่วไปหมดเลย
เอ้ย ก็
นี่คือตะเวนเพชรบุรีดูไงอะไรอีกอะ
เอ้ย อ๋ออยู่ในนี้
ฮะ
อยู่ในนี้
อยู่ในไหน
ซ้ายเมื่อกี้
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ไงเนี่ยเขาแช่ปลาเอื้อนเนี่ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากินน่ากินนำไปแล้วถ่ายเซลฟี่ตัวเองสิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเอาที่ขวา ที่ขวาที่ขวา
อ๋อขวาคือทางนี้
เออ โอ้ย
เมื่อกี้หนูถ่ายเห็นแต่หน้าผากอะ
ก็ไม่แปลกใจติดหน้าผากก็บุญแล้วมึง ตอนนี้ เริ่มรู้สึกแปลกๆกับป้าแล้ว
ข้าวแช่ป้าเอื้อน
อืมดูอนามัยนี่
เอื้อนอนามัย เจ้าของหรือเปล่า
อืม
และขายอันนี้เอาสังคมห้างทองเจเอื้อน
นะ
ไม่ใช่ <laughs> เราเล่น เอ๊ะ
อ่าโอเคไป แม่จ๋าแล้วอันนี้ป้าเอื้อนใช่ไหมแม่แล้วเอื้อนอนามัยนี่
อ๋ออันนั้นเป็นเจ้าจอมรัชกาลที่ห้า
ชื่อเดียวกันเฉยๆ
ใช่บังเอิญชื่อเหมือนกัน
โอ้ตกใจอะ
อ๋อนี่ เขาเป็นเจ้าของไง
นึกว่าเจ้าของอนามัยด้วย
ดอกกระดังงานะ
อันนี้ดอกกระดังงาเหรอจ๊ะแม่
อ๋อมันใส่น้ำแข็งด้วยเหรอหนูนึกว่ามีแต่น้ำเย็นๆทำไมอ่ะทำไมเขาถึงถึงต้องทำเป็นเย็นๆอ่ะ
พอกินแล้วชื่นใจอะกับกี่อย่างจ๊ะแม่
มีทั้งหมดสามอย่าง
สามอย่าง
มีไชโป๊
ใช้โป๊แล้วเนี่ยอะไรนะปลาใช่ไหมแม่
ปลาหวานกะปิทอด
ลูกกะปินี่คือครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
โอ้ยเกิดมายังไงวะเนี่ย มันจะมีมะลิมะลิเหมือนแบบ
เออหอมดอกไม้
กลิ่นหอมหอม
กับข้าวอร่อยอ่ะ
ไอ้นี่เหมือน snack เลยมีความถั่วถั่วเหมือนแบบแบบ
อืมเหมือนถั่ว
กินเล่นได้เลยใช่ปะ
เอาจริงๆเนื้อเปล่าๆได้เลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วแม่ จริงมาก
อืม
ไม่ต้องยั้งวันนี้จะแก้ตัวจากหัวหินหัวหินเนี่ย
ได้
เราเตรียมตัวไม่ดี
เอาคอยดู
นี่คือลดน้ำหนักมา สี่กิโลจากเมืองจีนช่วงนี้ซิกแพค
ซิกแพคเลย
แพคเลย
เซ็กซี่เกินแต่อันนี้มันกินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้แม่กระดังงานี้กินได้ปะ อืมเอาดีแล้วเกือบแล้ว ดีที่ถามก่อน
ผักแหนม
ข้าวแช่นี่ส่วนใหญ่ก็รุ่นรุ่นพ่อแม่เรากินแล้วโตมาพอแก่เองก็เลยชอบกินมีอะไรที่แก่แล้วค่อยชอบไหมมะละ
ต่อให้พอ มากินได้อยู่แล้ว
ยาขม
ก็กินได้แต่ไม่ได้ชอบไง
ไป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 ร้านสองไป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 คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแม่ ข้าวแช่เสร็จแล้ว
อืม
แล้วไปไหนต่อ
ขนมจีนเนี่ยแค่นี้
<laughs> ชี้เลยไปนู่นน่ะเหรอ
เนี่ยเลี้ยวไปเนี่ย
นี่คือติดกันเลยออกตัวด้วยข้าวแช่แล้วเดี๋ยวจะไปอีกร้านลับหนึ่งไม่ไกล
ไม่ไกลแบบ
ไม่ไกลเลย
<laughs> ไม่ไกลเลยไม่กี่ก้าวถึง
อืม
แล้วมีขนมจีนน้ำยาน้ำพริกซาวน้ำแกงไก่แกงปลาลูกชิ้น
ส่วนใหญ่คนมาสั่งอะไรที่นี่
ถ้ามาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยก็จะมาลองซาวน้ำเพราะว่าซาวน้ำคือ
อืม
ขึ้นชื่อ อันนี้น้ำยา น้ำยาอร่อยมากอันนี้ดีเลยเป็นไง
อืมอร่อย
ใช่ป่ะอันนี้น้ำพริก อืมไม่เหมือนที่เคยกินมาจำได้ว่ามันจะหวานหวานแต่นี่มันไม่ใช่อ่าใช่หวานหวานอมเปรี้ยวเป็น
หวานเลยใช่ไหม
ดีเลย
ไม่เหลือให้หนูกินนะคำเร็ว <laughs> หรืออะไร
อยากเห็นคุกดูนะ
เฮ้ย ไม่เคยกินมันจะเป็นแบบ
เป็นไงเป็นไง
หวานแล้วก็ถั่วแบบถั่วเลยอ่ะอันนี้มัน
อืม ไงเป็นไงล่ะ
นวลนวล
อืมอืม
อยากจะเห็นจริงๆเวลาที่สี่ที่ห้า <laughs> ยังเป็นอย่างนี้เปล่า
โอ้ จำไม่ได้ว่าซาวน้ำหน้าตาอย่างนี้เลยอ่ะหน้าตาเฉพาะป่ะเนี่ยเฉพาะของร้านนี้ป่ะ
แล้วถ้าทานซาวน้ำอ่ะต้อง mix ให้เข้ากัน
คุกก่อนโอเค อืมกะทิกะทิหอมมากมันจะเปรี้ยวใช่ไหมมันเปรี้ยวด้วยไอ้
กับปะตะลิงปิง
ดะลิโอ้ไม่น่าอะไรนะเปรี้ยวๆสับปะรดอีกแล้วกะทิหอมมีลูกโดดด้วย
มีตะลิงปิงสับปะรดใช่ไหม อืมไม่เคยกิน
มีพริกด้วยตัดเลี่ยนพริกสดเดี๋ยวนี้เคี้ยวดีๆนะกูโดนไปแล้ว
อร่อยกว่า
นี่ครั้งแรกในชีวิตอีกแล้วเนี่ย
อืม
เกิดมายังไงเนาะ
ภาพขนมจีนซาวน้ำในหัว
อ่า
เข้าใจว่ามันจะหวานเลยแล้วก็จะแปลกๆเพราะมันจะมีสับปะรดเฮ้ยแต่มันได้นะ
อ่า ได้ อันนี้ชื่อร้านอะไรจ๊ะ ขนมจีนแม่อ้อยแม่อ้อยกับป้าเอื้อนจะเปิดข้างๆกัน
อืมอ้อย อยู่หน้าอนามัยเหมือนกัน
สุดยอดอ่ะสองที่ละพอเลยไหม
หนึ่งที่อันเนี้ยหนึ่งที่จะอิ่มแล้วเหรอ
กลางๆ
ไหนว่าจะมาแก้มือ เดี๋ยวร้านต่อไปเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวกลับใจ
อ่า โอ้ยเริ่มอิ่มนะคือเวลาถ้าเรากินแค่คำเดียวอะทั้งๆที่มันอร่อยอะ
เผลอใจ
เราก็ไม่อยากให้แม่เขารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเราก็เลยต้องกิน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 
มันหยุดไม่ได้นะถ้ามันอร่อยอะแต่ต้องยอมรับว่าซาวน้ำเขาอร่อยจริง
ใช่ เขาเอาเป็นว่าคุ้มกับการถ้าสมมติว่ามาหัวหินน่ะแล้วแวะมากินน่ะ
แล้วแวะมาหน่อยผ่านมา
ได้สบายเฮ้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 ยนี่ป่ะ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 
เฮ้ยหน้ารถเลย ใช่ตรงนี้
พระเจ้าพระเจ้ามอบให้ป่ะที่จอดตรงนี้
อืมวันนี้ขออย่างเดียวไม่เลอในรถได้ไหม
ไม่ได้ ใครจะไปห้ามได้เลือดจะไปลมจะมา สวัสดีจ้ะสวัสดีครับพี่
เอาเย็นตาโฟ
เอาต้มยำ
คือลูกชิ้นปลาแค่เห็นก็รู้สึกว่าอร่อยอ่ะ ของแท้
อืมเขาปรุงไม่ได้แบบจัดจ้านอะไรมากคือให้เราแบบเป็นฐานเป็นฐานให้เรา
เย็นตาโฟแท้อันนี้คือกากหมูป่ะ
กากหมามั้ง
<laughs> ขี้โมโหจะกันเป็นไร
อืม
<laughs> ขี้โมโห
อืม
แล้วคือเครื่องเขาอะเยอะด้วยนะไม่ได้มีแค่แบบเครื่องเย็นตาโฟทั่วไปอะเขาใส่หมูแดงด้วย
อืม เฮ้ยลูกชิ้นปลาอร่อยจริงกินยัง
ยัง
มันไม่กรึบมันไม่ไม่เป็นเหมือนปิงปองด้วยอ่ะมันดูเป็นเนื้อเนื้อกว่าบอกลูกชิ้นปลามันจะกรอบๆแล้วข้างในมันจะนิ่มๆเหมือนมันเป็นแบบปิงปองปิงปองอ่ะไม่เละมันจะเป็นแบบ
อร่อยแล้วอะ เละๆใช่ไหม
ปิงปองปิงปองอ่ะ
อ่าอ่า
เอ๊ะ โทษ แล้วประวัติร้านนี่กลับใจนี่มาจากอะไรฮะ
อ่ามาเป็นรุ่นแม่
คุณแม่ก็เปิดร้าน
รุ่นแม่เป็น ครับแล้วทีนี้พ่อเขาก็เขาก็ทิ้งแม่ไป
โอ้
อืมเศร้าเลยกู
แล้วก็อยู่ๆไปเขาก็โดนคนนั้นทิ้งครับ
เออก็เลยกลับมา
อยู่มา
ทำด้วยกัน
ครับพี่ชายก็เลยตั้งชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวกลับใจ
อืม
โอ้มี story โอ้ยอิ่มเว้ย
อืมมี story
อีกสองร้านเป็นอะไรนะ
ไอติมกะทิ
หวานแล้วเหรอ
น้ำตาลสดใช่
โอ้สบายถ้างั้น
แล้วก็ติ่มซำ
ทำไมติ่มซำไม่อยู่แรกๆเมื่อไหว
อิ่มเหรอ
สบาย ไม่ไหวแล้ววะเออ
ของหวานไหม
ใครจะกินก็กินเนี่ยของหวานน่ะ
<laughs> ไม่กินแล้วอ่ะ
ไม่ว่าเราจะอิ่มแค่ไหนมันจะยังมีพื้นที่ใช
มีพื้นที่ของของหวานเสม่อไป
แต่ใครจะมีก็มีเหอะกูไม่เอาแล้วจริงๆกูก็เป็นคนชอบกินของหวานแต่ก็ไม่กินก็ได้ถ้ากินก็รู้สึก enjoy แต่ถ้าเฉยๆก็ไม่สั่ง แต่ถ้ามีโอกาสกินก็อร่อย
มีโอกาสกินก็อร่อย
มีอะไรมาอีกแล้วเหรอจวนผู้ว่า
อันนี้คือ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี
ใช่ จวนละเขาบอกอยู่ไหนแล้วจวนละเนี่ยจวนละบอกอยู่ไหนเราก็จวนแล้วนี่ไงมึง
จวนจะถึงละจวนละ จะถึงยัง มันจะไปสุดที่ตรงไหนอะไปเรื่อยๆเคหะสงเคราะห์เออใช่ใช่ป้ายของเขาแล้วค่ะ
เฮ้ยข้างหน้านั้นป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ เอ้ยเกียดลงแล้วเว้ยแต่ว่าไอติมทำได้
กินอีก แล้วเราก็จะไปกินอีก
กินไหน
ติ่มซำ
ไม่กินแล้วติ่มซำอ่ะผมพูดจริง
เราจะไปข้ามไปกินไอติมกันเฮ้ยเขามีขนมไข่ด้วยขนมไข่กินกับไอติมอ่ะพี่เผือก
หรอ น้ำ ลสดบวกขนมไข่ห้ามเลียนแบบนะปีโป้อะ
ไม่เอา
แมงลัก
ไม่กิน
ถั่วแดง
ไม่กิน
มัน
ไม่
เหนียวมึง
พรชัยไอติมกะทิสดหน้าชุมสายโทรศัพท์เก่า
บังหน้ากูเต็มเลยนะ
แนะนำคนดูอยู่ ถ้าพิเศษสองอย่างยี่สิบห้าสามอย่างสามสิบ
ไม่ไม่ไม่ได้จะชนกูจะวัดขนาดให้ดูว่ามัน
ป่าหนูจะขยับเอา
มันเล็กแก้วแต่ว่ามันดูในจอมันเหมือนใหญ่ดูดิ ชิมมันได้นิดเดียว
เราเริ่มเล่นคนเดียวแล้วนะ เริ่มเริ่มพอเริ่มอิ่มอ่ะ
โอ้นี่อ่านประวัติอ่านประวัติก่อตั้งพศสองห้าสามห้าจริงๆลุงตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า
นี่นี่นี่ พี่เพิ่งอ่านบรรทัดไหนอยู่
อ่านสื่อไม่แตกหรอหรืออะไร
หนูหาไม่เจอมันเยอะอ๋อ
นี่ก็อ่านต่อลงมาเองไม่ได้ไปไหนไกลเลยแค่ไอศครีมกะทิสด
พี่เพิ่งเล่าไปหนูนวดคอ
ข้าวโพดข้าวโพดทำแล้วครับมาวางคู่สิ
ของนี่ใส่ข้าวโพด อ่ะ
อินเสิร์ตนี่ แล้วยกยกได้ตูดด้วยนะได้ตูดที่เสร็จตูดด้วยนะ เมนูแนะนำของที่ร้านก็คือไอศครีมน้ำตาลสดของผมใส่เผือกใส่เม็ดบัวมันมี อะไรอ่ะ มีนมไข่นะครับ
ขนมไข่อร่อยอ่ะ ว่าคนละ feel กับการใส่นมขนมปังเหมือนกันนะ
อืม อืมอร่อยมากเหมือนเขาเชื่อมด้วยอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ใส่ อ่ะ
ดีทุกอย่างเลยยกเว้นที่มึงยกมาก็บังหน้ากูอยู่แล้วเต็มๆอย่างเงี้ยเลย อืม
อ้าวซิกแพคหายไปแล้ว
อืม
ผมไวมาก
อืม มาแล้วนะมาแล้วนะเดี๋ยวขึ้นรถมึงเจอแน่
บึนนะ
เฮ้ยเหลือร้านเดียวไม่หรอ
อ๋อ
เหรอ
ที่นี่เขามี ติ่มซำนึ่งสดเจ้าแรกของเพชรบุรีด้วย
อืม
อร่อยมาก
ไม่เป็นไร เรากิน วันหลังก็ได้เจ้าแรกเลยเรากินวันหลังก็ได้
ไปติ่มซำต่อ
ไปยังไง
เดินเย่
ไปไหนอีกอ่ะ
เหมือนโดนบังคับอ่ะ
เผือกอีทแหละกินไปครึ่งจานอิ่มแล้ว
ปิดเทป
แล้วก็เออปิดไม่ไหวครับยอมทำไมคนเพชรบุรีถึงทำอาหารอร่อย
จริงแล้วยิ่งอะไรที่มาจากน้ำตาลอุ้ยอุ้ยตาลอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตกถนนแล้วเนี่ย ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
หน้าปกติ เฮ้ยจะยืนลงได้ยังไงวะเจนเฮ้ยเดี๋ยวเราเชิญเราในวันนี้เราก็จะมาเชิญแขก
เชิญแขกรับเชิญ เปิดมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสองแต่ว่าตอนนั้นนะขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเงี้ยหลากหลายค่ะอาหารมาก่อนแต่ว่าติ่มพวกติ่มซำอะทำมายี่สิบปีอ๋ออันนี้อันนี้ที่บอกว่าหมดออกแล้วก็หมดเลย
อุ้ย จริงๆมากินอะไรก็ได้มากินอาหารกินข้าวด้วยก็ได้
อืมได้ชิมขนมปังไหม
เจนลองกินสักคำดูสิเจน
<laughs> นุ่ม
อืม
อันนี้เกี๊ยวซ่า เรื่อง เรื่องราวใดคะ อ๋อนี่ไงที่พี่เผือกสั่งอ่ะ ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เผือกสั่งอ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่ผมสั่งสามไอเจนสั่งหนึ่งออกมาสิบสองเข่ง
ยังไงนะ
งงเหมือนกัน อืม
อันนี้แป้งนุ่มมาก
มันจะมีความเป็นแบบเหลาเหลา แล้วนี่อันนี้นะอะไรอีกอะ
ร้อน
เป่าเลยเราต้องบอกด้วยเหรอนอกจากลูกกูแล้วไม่มีใครต้องบอกแล้วนะ เป่าก่อนลูก
เปล่าแล้วครับ
โตแล้วนะเราเนี่ย อืม
บอกแล้ว
นะตรงนี้น้ำตาคอแล้วน้ำตาคอห้ามกินน้ำ
acting
ตลาด อะไรครับ เดี๋ยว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 
โอ้ยตั้งกี่คนคนละลูกลูกลูกก็หมดแล้ว
สนใจป่ะน่าเอาครับ พอนะพอนะไม่ให้ยกข้าวผัดปูข้าวอะไรมาอีก ไม่ไหววะเจน
กลืนลงไป
เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญให้เกียรติเทสอาหารของเรา
ค่ะ
นะครับขอเชิญคุณไมค์จอมกินครับ
เอาขอเชิญคุณคุณไมค์
เชิญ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 
ไหนบอกอิ่ม
โอเคเดี๋ยวเราจะให้คุณไมค์ได้ลิ้มรสอะไรตรงนี้ไปก่อนนะครับ
แขกรับเชิญอันนี้คือสถานการณ์ปกติ
หลังจากคัดแล้วอย่างเงี้ย
อ้าวอันนี้ไม่ได้คัดกล้อง
ไม่ได้คัดยัง record อยู่เลยจ้ะ
ไม่ รวมทอดที่พี่เผือกอยากกิน
หืม หอยจ้อเนื้อปูนะอันนี้แหกคืน หืม แหกคืนอร่อยมากมาลองสมกับที่มาแล้วแขกรับเชิญมา เดี๋ยวร้านสุดท้าย นั่นก็คือ ลอดช่อง ลอดเชื้อ ลอดช่อง
มันหนังจีน
ลองพูดไปดิกับอีกร้านมันมันความเป็นมาไงประวัติเขาอะเล่าไปก่อน
ลอดช่องโพการ้องเขาบอกว่าเป็นลอดช่องน้ำตาลข้น
เขาเปิดมากี่รุ่นแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
ลองโทรถามเขาหน่อย
ก็ไปถามเขาที่ร้านอ่ะลองดูลองดูร้านสุดท้ายฮึบ
นี่นี่เฮ้ยไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วเฮ้ยรถมันพังว่ะไปไม่ได้แล้วเลิกเถอะไปเอาวันนี้ก็ขอบคุณ
ไม่เนียน ไม่เนียน
เรียบร้อยนี่ไงนี่ไงก็บอกแล้วว่าลมมันเยอะมึงหลังกินอะไรแล้วลมมันย้อนด้วยเราขออภัยด้วยนะครับเฮ้ยไม่ไหวหรอวะ
ว้ายมาแล้ว พี่โค้ชชอบมากนะที่บอกว่า keyword ของเทปนี้คือการพาพี่เผือกมาทรมานเขาชอบนะเขาตบมือเขาลุกตบมือนะ
ต่อหน้าเขาไม่ใช้คำพวกนี้ของพี่เผือก GPS นี่เนี่ยก็เดี๋ยวเราต้องทำอะไรให้มันสนุกขึ้น เขาใช้คำนี้
เขาไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบมันจะทรมานขึ้น
เขาเพื่อน ไม่มีคำว่าทรมาน แต่พอลูกน้อง present คำว่าทรมานตบมือ
ปรบมือลุกขึ้นปรบมือเฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ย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 เลยเลยเลย
เอ้ยถึงแล้วเราทำเร่งเครื่อง
เสียดายครับคุณผู้ชมครับแหมมาถึงที่แล้วมันจอดไม่ได้ครับก็วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนกับ
โอ้ ย
GPS Survey นะครับมอบทางให้
แหม ที่อย่างเงี้ยแหละปิดรายการเองเลยที่ทุกทีโยนให้หนู
อ่ะเดี๋ยวเราจะส่งเจนนะครับลงไปชิมลอดช่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้นะครับโอเคลอดช่องอร่อยจังเลย
สู
อะไรวะเนี่ย
ไปกินให้เสร็จโอ้ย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 หัวโคกี
ไม่ไหวแล้ว
พี่เผือกร้องไห้ค่ะทุกคนช่วยด้วย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
พี่เผือกร้องไห้ เล่นกับลูกเหรอเวลาอยู่บ้าน
ขนมปังไข่ทับทิมกรอบลอดช่อง
ลอดช่อง
โพการ้อง
แต่ท็อปปิ้งเขาก็มีความแบบ
เนี่ยมันจะมีขนมไข่
น้ำตาลข้นน่าจะเป็นตรงนี้นี่อี
โอ้มันดูน่ารัก Amazing นะ
เออเออ
ถ่ายคอนเทนต์ได้บิงซูเพชรบุรี
อืม
อ้าวเรานิ่งแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเรานิ่งแล้วเหมือนกันนะ
เริ่มเหม่อ
หึ เหรอ อืมดูดไป
อุ้ยแต่มันหอมน้ำตาลสดขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม อืมน้ำตาลเลยไอ้เจนนี่เลยตักตักไอ้ข้างบนกินดูก่อนต้องยอมอ่ะชีวิตคนเรามี cheat day ฮะโอ้โหนี่ดูดิ
ใช่ <laughs> ชีวิตคนเรามี cheat day
นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะอ๋ออ๋ออันนี้ขนมปัง อืมอืม
แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าขนมไข่มันกินกับลอดช่องแล้วมันอร่อย
กินกินกันด่วนเลย
กินกันด่วน
ไอ้น้ำตาลสีน้ำตาลน้ำตาลอร่อยมากเลยนะมันคือ น้ำตาลโตนดแท้เราไม่แพงเลยนะ
แก้วเบลเลอร์อ่ะ
แต่ร้านที่เราไปเนี่ยราคาแบบยี่ห้าสามสิบยี่ห้าสามสิบห้าร้านที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคุณสรุปสิ
สิบ อิ่ม
คุณเออใช่รู้คือนี่รับจริงป่ะหรือว่ามันก็ไม่รับหรอก
นะเขาก็ดังเป็นร้านอร่อยของคนเพชรบุรีที่แบบว่าใครมาก็ต้องมากินอ่ะ
อืม ใช่ ก็วันนี้น่าจะมีสัก
หมื่นแคล
หมื่นสองพันแคล
<laughs>
กูต้องวิ่งรอบหมู่บ้านกูเนี่ย
เดินเร็วแล้วรุ่นเนี้ย
เดินเร็วเออเดินเร็ว
เดินเร็วแล้ว
กูต้องเดินเร็วรอบหมู่บ้านกูเนี่ยสี่สิบวันติดต่อกัน <laughs> เดี๋ยวขอลาไปเดิน
เดินเร็ว เดินเร็วไปกินด่วนทุกคนเจอกันเทปหน้าค่ะ
ไปกินด่วนกินด่วนเจอกัน
เอ็ม เอส Money Speed สินเชื่อวงเงินด่วนถูกกฎหมาย ปลดล็อกวงเงินเต็มด้วยสินเชื่อ เอ็ม เอส Money Speed